เปิดชีวิตเบบี๋มิสแกรนด์ตัวแม่แบรนด์เนม ออปชั่นหรูจนสาวๆอิจฉาตาร้อนกันทั้งโซเชียลเลยค่ะ กำลังเป็นประเด็นที่คนจับตากันอย่างมากค่ะสำหรับคุณเบบี๋สุพรรณีมิสแกรนด์ประจวบที่ถูกปลดฟ้าผ่าเซ่นคลิปฉาวค่ะแล้วก็รูปภาพวาบหวิวทั้งๆที่เธอเพิ่งจะได้คว้ามงกุฎไปเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นซึ่งต่อมาเจ้าตัวก็ออกมาอัดคลิปชี้แจงด้วยน้ำตายอมรับค่ะว่าถ่ายโป๊จริงแต่ที่ทำไปเนี่ยเพื่อครอบครัวต้องดูแลแม่ที่ป่วยเลือกเกิดไม่ได้พร้อมขอโอกาสจากสังคมอีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสต้องบอกว่าทำเอาคนดูอดเห็นใจไม่ได้เลยค่ะโดยปัจจุบันค่ะเธออายุ 27 ปีไม่เคยเดินสายประกวดเวทีนางงามมาก่อนแต่เธอเคยประกวดเวทีเซ็กซี่พริตตี้เพย์บอยมาก่อนตอนอายุ 19 ซึ่งเหตุผลที่เธอไปประกวดเพย์บอยก็เพราะว่าอยากจะมีคนรู้จักมากขึ้นเพราะว่าเธอบอกว่าเธอเนี่ย no name อยู่ไปประกวดก็อยากจะได้ชื่อมาต่อยอดในชีวิตอยากจะมีนามสกุลต่อท้าย ซึ่งเธอบอกว่าเธอส่งตัวเองเรียนมาตั้งแต่เล็กแล้วก็อยากจะหาช่องทางในการหาเงินพร้อมเผยว่าชีวิตตอนเด็กลำบากมากและก็รู้สึกผิดพลาดในสิ่งที่ทำไปค่ะโดยเธอบอกว่าไอ้เรื่องคลิปที่มันมีเป็นประเด็นเนี่ยก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยแม่บีป่วยเป็นมะเร็งแล้วแกก็อยู่คนเดียวส่วนหนูเองเนี่ยมีบ้านที่พระราม2ก็เลยซื้อให้แกอยู่เดี๋ยวบีเนี่ยจะทำงานเองแต่ว่าอยู่ๆแม่ก็อาการทรุดซึ่งหมอตรวจก็ไม่เจอว่าป่วยเป็นอะไรเจอเพียงว่าเป็นแค่กรดไหลย้อนแต่ว่าคุณแม่เนี่ยก็อาการหนักขึ้นเรื่อยๆซึ่งก็มารู้ทีหลังว่าแม่เป็นมะเร็งก็รักษาแม่มาสักพักซึ่งตอนนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายมันเยอะมากและหนูเองก็เป็นเสาหลักของครอบครัวและก่อนที่จะมาทำงานเกี่ยวกับคลิปลับเนี่ยหนูก็เคยทำงานมาหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการขายน้ำส้มเด็กเสิร์ฟก็เคยเป็นเด็กเชียร์เบียร์ก็เคยทำ PR ก็เคยแต่ว่าไม่เคยเป็นเด็กเอ็นซึ่งช่วงที่ทำงานเป็นเด็ก PR ตอนนั้นก็เพิ่งจะเข้ามหาวิทยาลัยและด้วยความที่ทำงานเลิกดึกแฮงก์ก็เลยทำให้ลุกไปเรียนไม่ไหวก็เลยต้อง drop เรียนไปประกอบกับว่าช่วงนั้นมีโควิดเข้ามาพอดีร้านทุกร้านก็ปิดหมดทำให้บีตกงานซึ่งช่วงโควิดเนี่ยมันก็มีแพลตฟอร์ม OnlyFans เนี่ยเข้ามาพอดีคนที่เป็น FC เราสามารถมา support เราได้ซึ่งตอนนั้นบีก็กำลังเป็นที่รู้จักของทุกคนและก็ไม่รู้ด้วยว่าการทำ OnlyFans มันผิดกฎหมายซึ่งมีคนชักชวนมาก็เลยลองทำดูส่วนในวันที่เข้ามาประกวดมิสแกรนด์เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเบื่อกับสิ่งที่ทำและอยากจะวางแล้วก็มีลงรูปบ้างไม่ลงรูปบ้างก็อยากจะทิ้งให้มันห่างแล้วและรู้สึกว่าอยากจะหาสิ่งที่มันมั่นคงและมีชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งก็รู้สึกว่าบอสณวัฒน์นี่แหละเขาคือคนที่เก่งเขาคือคนที่ขัดเกลาเด็กได้ดีและหนูอยากจะอยู่ข้างเขาคงจะได้อะไรหลายๆอย่างจากเขาเพราะว่าเด็กเขาแต่ละคนเก่งมากอยากจะเข้าไปเรียนรู้ระบบหลังบ้านเขาเพื่อที่จะเอาไปต่อยอดตัวเองในชีวิตซึ่งเมื่อถามค่ะว่าตอนไปสมัครเนี่ยคิดไหมว่ามันจะมีคนขุดเรื่องราวสมัยที่คุณบีทำ OnlyFans ขึ้นมาซึ่งคุณเบบีก็ตอบว่า ผิดที่หนูเนี่ยไปประกวดแบบกระทันหัน แล้วยังไม่ทันได้เคลียร์ตัวเองในเรื่องต่างๆ หนูก็คิดเข้าข้างตัวเองไงว่าโลกคงจะเปิดแล้ว ผู้ใหญ่ก็คงจะให้โอกาสในการเปลี่ยนเส้นทางใหม่ทำอะไรที่มันดีขึ้นที่มันมั่นคงเป็นหน้าเป็นตาให้กับเรา รู้สึกว่าหนูเนี่ยเดินผิดพลาดนะ แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะเริ่มใหม่ได้ และเมื่อถามถึงคลิปลับค่ะคุณบีบอกว่าไอ้คลิปลับเนี่ยที่ว่าเนี่ยหนูก็มีเอาลิปสติกมาทาเนินๆของหนู แต่ก็ไม่ได้แหกขนาดนั้น ส่วนภาพวาบหวิวคุณบีบอกว่าไม่ได้เปลือยเปล่าค่ะ ใส่เสื้อด้วย ก็มีเซ็กซี่บ้าง แต่ว่าบางท่าเนี่ยอาจจะเสียวหน่อยนะคะ ซึ่งคนเขาก็มองว่าการที่คุณบีไปประกวดเนี่ยอาจจะเป็นการฟอกตัวจากการเป็นดาว OnlyFans หรือเปล่า ซึ่งคุณเบบีก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้อยากจะฟอกตัว อยากจะเลิกทำด้วยซ้ำและเห็นช่องทางที่มันดีกว่าก็เลยวิ่งเข้าหา คุณบีบอกว่าหนูแค่อยากจะวิ่งเข้าหาโอกาสเท่านั้นค่ะ หนูไม่อยากจะอยู่จุดเดิม และไม่มีใครอยากทำ และช่วงปีที่แล้วแม่หนูก็ป่วยหนักมาก เลยคิดว่าจะทำยังไงให้ได้เงินเพิ่ม ที่จะสามารถผ่อนบ้านผ่อนรถได้ค่ะ และหลังจากที่ในรายการนะคุณบีได้มีการเล่าเรื่องราวชีวิตของตัวเองไป กระแสในโซเชียลเนี่ยก็มีทั้งเห็นใจแล้วก็มองในมุมตรงข้ามค่ะ เพราะว่าเขาก็ไปเห็นภาพในโซเชียลของคุณบีที่ดูหรูหราคุณผู้ชม ก็มีรถใหม่ มีรถเบนซ์ มีบ้านใหม่ ใส่ปาเต๊ะทริปท่องเที่ยวต่างประเทศและอื่นๆอีกหลายอย่าง ซึ่งหลายๆคนก็มองว่ามันสวนทางกับคำพูดที่ว่าชีวิตลำบากทำให้ตอนนี้เกิดเป็นกระแสวิจารณ์ว่าคุณเบบีใช้ชีวิตอย่างไรจริงๆค่ะ